โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
ล่อเข้ออกจากถ้ำ ว่าผู้ใดล่ะ พี่เป็ดค่ะ พี่เป็ดของเรานี่เองนะคะ พี่เป็ดก็เพิ่งโผล่มาก็สร้างเรื่องใหญ่โตมโหฬารแล้วค่ะ ตอนนี้จะฟ้องอวตารแล้วนะคะ <laughs> เออ จะฟ้องอวตารค่ะ นะคะ ฟ้องนี่ คาดหวังว่าจะได้ผลสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถามก่อน <laughs> ฟ้องอวตาร รู้จักชื่อที่อยู่เขาไหม รู้จักอะไรเขาไหม เออ เถ้าแก่ขายของโทรมมาก จะไปบอกใส่เขาพี่ลงก่อน <laughs> หมายถึงของโทรมหรือว่าเถ้าตัวเถ้าแก่ดิโทรม <laughs> เขาก็รอของเขา เออ นะ ยายนอม สวัสดีจ้า เกิดอะไรขึ้นนี่ วันนี้มี ชาละวันได้ไปสืบแล้วนะ ว่ามีการแจ้งความนะคะ จะดำเนินคดีนะคะ ในการที่เอารูปมาโพสต์นะคะ เออ เอารูปมาโพสต์ในโซเชียลนะคะ นะ ลงรูปธรรมดาไม่เห็นเสียหายอะไรค่ะ เขาจะใช้สิทธิ์นะคะ เขาจะใช้สิทธิ์ความเป็นส่วนตัวของเขา ค่ะ เออ สิใช้สิทธิ์อันนี้นะแม่ สิทธิส่วนบุคคลนะแม่ เออ <laughs> ประมาณนั้นแหละมั้ง เออ นะ ถึงไม่เสียหายแต่เขาไม่อนุญาตให้เอารูปของเขาออกมา เดี๋ยวที่บ้านจะรู้ไง เอา ทำไมได้ไปถ่ายรูปกับคนดังอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะไป เออ ใช่ไหม แบกยาให้งูตื่นอีก เสียหาย เสียหายใหญ่หลวงนักนะ มันเป็นการมาทำให้เกิดความเสียหายกับเขา กับความสัมพันธ์ของเขากับอีหยวก <laughs> เข้าใจบ่ เออ แค่ผู้ใดเป็นคนเอารูปออกมา มันสร้างความเสียหายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพี่เป็ดกับอีหยวกนะ เดี๋ยวที่บ้านจับได้ตายเลยนะ หูขาดเลยนะ <laughs> เออ นะ หูขาด ถึงขั้นหูขาดเลย คอขาดเลย เออ ควยขาดเลย <laughs> ปะผัวก็ยาก <laughs> สิมีผัวก็ยาก มีแต่คดี โอ้ย ก็บ่ได้ค่ะ ตัวคนดังเนาะ คนดังจ้า ปะผัวก็ยาก สิมีผัวก็คันแม่น คันไปเอาผัวเขาจังซี่มันก็ยากอยู่เด้ <laughs> พี่มิตร ค่ะ ถ้าไปเอาผัวเขามันก็ยากยาก <laughs> แม่นบ่ เออ โอ้ย ไปสร้างความ <coughs> เดือดร้อน สร้างความมัน อันนี้ให้เขา สารวัตรเจ้านั่นน่ะ ไปสร้างความลำบากให้เขา ในการที่จะคบหาในความสัมพันธ์ของเขา ถ้าสมมุติว่าบ้านใหญ่รู้นี่ตาย โค้ยกูขาดแน่นอน พี่เป็ดว่า <laughs> พี่เป็ดบอก เออ อันที่จริงแล้วนะเรื่องนี้ <laughs> คุณจางสวัสดีค่ะ คุณคำใหม่นะคะ พี่ระดานะคะ อันที่จริงนะเรื่องนี้พี่อนุชาสวัสดีค่ะ อันที่จริงเรื่องนี้น่ะ ถ้าสมมุติว่าพี่เป็ดเป็นคนแจ้งความดำเนินคดีอะนะ มันจะต้องเบิกตัวอีหยวก อันดับแรกเลย เบิกอีหยวกก่อนเลย เออ มาสอบถามว่ารูปนี่ คุณมีคนเดียวแล้วคุณได้ส่งให้ใครก่อน อันดับแรกเลย มันต้องสืบจากอีหยวกเนาะ นะ เออ มันหลุดออกโซเชียลได้ยังไง แล้วมึงต้องสืบให้ได้ สืบยังไงล่ะ สืบยังไง สืบยังไงถึงจะรู้ได้ว่าอีหยวกนี่ส่งให้ใครบ้าง เออ มึงจะต้องไปนำสืบจ้า ก่อนที่จะมาถึงชาละวันน่ะ ปะผัวกะยาก ได้เครื่องแบบแต่ได้คนที่มีเจ้าของ หึ ปะ ได้เครื่องแบบแต่ได้คนมีเจ้าของ อยู่ในเครื่องแบบบ่ คนนี้น่ะ พี่เป็ดน่ะ เป็นคนมีการศึกษาสูง <laughs> ไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบนะ <laughs> เออ แต่เข้าอยู่ข้อหนึ่งคือมีการศึกษาสูงนะจ๊ะ จักสูงส่ำใดล่ะ เราก็ไม่รู้เนาะ ไผก็เว้าได้ จบเอกจบโท ไผก็เว้าได้แม่นบ่ มีหยังมาการันตีบ่ล่ะ เออ คำว่า <laughs> นะ จบแล้วไง จบปริญญาเอกปริญญาโทแล้วไงอะ ก็มานั่ง มาทำการค้าขาย มานั่งขายของอยู่ดี <laughs> แม่นบ่ <laughs> แต่ข่อยบ่จบหยัง ข่อยบ่จบหยัง ข่อยก็พอสิอยู่ มีอยู่มีกินอยู่เด้ สูงไปเปล่า <laughs> สูง อยู่ยอดมะพร้าวหรือเปล่า เออ จบสูงจ้า นะ จบสูง <laughs> จบอีหยังก็เอาชีวิตเจ้าของให้มันรอดนั่นน่ะ แม่นบ่ มาหาคนนั้นเรียนจบสูง เอาตัวบ่รอดก็คือเก่า แม่นบ่คะ พี่โรสสวัสดีค่ะ นะ เออ <coughs> จะหาพ่อไม่ <laughs> ก็ตายหมด เหลือแต่คนมีเจ้าของ <laughs> ซุมื้อนี้มันหายาก ในวัยขนาดนี้แล้วนะ มันหาคนโสดยากค่ะ สูงอยู่ต้นงิ้ว <laughs> น้ำแหลมๆ เนาะพี่เอ็มเนาะ <laughs> จ้ะ กูจบ ม.6 เอาไก่แหลกออก บ่ได้เรียน อยากได้แต่ผัว เออ กูบ่บอก กูน่ะจบ ม.3 <laughs> กูจบ ม.3 <laughs> เออ จิ้งจก ป.4 พี่น่ะ เออ พี่จบ ป.4 ใช่ไหม ทำงานเชฟได้เลย เงินเดือน 30,000 กว่านั้น พี่ซอเป็นเชฟใช่ไหม มื้อใดมา มื้อใดมาเฮ็ดกับข้าวให้กินแหน่ เออ โชว์ฝีมือให้กินแหน่เด้อ <laughs> เออ พี่เปียกปูนสวัสดีค่ะ คุณสุดาการนะคะ ข่อยกะหวังสิได้นายฮ้อยก้อยกะปิ <laughs> เออ แต่เลยปะผัว ข่อยกะหวังว่าสิได้นายฮ้อย ก้อยกะปิ พี่เฟียส พิมพ์ภาษาไทยได้บ่ <laughs> เราจำได้ว่ามันเคยพูดว่า ป้ามั่วผู้ชาย ผลสุดท้ายตัวมันเอง ก็หนูเคยบอกแล้วคุณสมพีช สิ่งที่มันพูดให้ร้ายคนอื่นนะคือสิ่งที่มันทำ เข้าใจแล้วไปคำบอกหนูนั่น สิ่งที่พูดให้ร้ายคนอื่นน่ะ สังเกตได้เลย ถ้ามันพูดเรื่องอะไรประเด็นอะไรแล้วพูดถึงใครน่ะ มันคือตัวมันแหละ <laughs> นั่นแหละแม่เอ็ด จบหยังกะสี่กันคือเก่าแม่น <coughs> นะ มาอีกแล้วแม่เพ็ญศรี หนูบอกให้สุภาพกับหนูหน่อย <laughs> สุภาพกับหนูหน่อยแม่เพ็ญศรี เออ อย่าบอกเด้ ผ่านมา ผ่านโทรมา นะ จ้า ค่ะ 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 ไปกับส้มได้พี่เพ็ญศรี เออ ไปนำกันโลด <laughs> นะ วันนี้นะคะ ก็มีการนั่นไปสืบได้ว่า <coughs> พี่โสพลสวัสดีค่ะ ไปสืบได้ว่ามีการไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ กับอวตารนะคะ <laughs> กับอวตารแล้วก็ผู้ช่วยนะจ๊ะ เหมือนแม่นอกไส้มันนั่นละ เออ คือกันนั่นละ เออ คำที่มันพูด มันพูดใส่ร้ายคนไหนนั่นแหละ มันนั่นแหละเป็นคนทำ ที่ใต้สะพานก็ไม่ใช่มันเหรอ ทำรอบๆ ขมุบขมิบใต้สะพาน <laughs> กับคนที่พูดนั่นแหละ ค่ะ นะ เออ พาส้มไปหาละมันแน่ ไปทุกช่อง เออ ผู้แตกตื่นหมด เออ มันก็ไปแบบเงียบๆ แล้ว เออ นะ สายน้ำจะร้องเรียนแกตาฟังเช่นกันนั่นแหละ ในเมื่อรู้แล้วนะคะ สืบได้แล้วนะคะ พวกเราบริจาคค่าทนายช่วยอวตารบอ โอนไปทางใดละบาดนี้ พี่มิตร เฮาสิโอน พี่มิตรให้มันไปนำหาพ่อก่อนบ่ <laughs> ท้าทายเลย เออ จะต้องไปรับบริจาคอีหยังดอก เออ ข้อยเชื่อว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> เออ หนูเชื่อว่า <coughs> หนูเชื่อว่าตามไม่เจอ หาทำอะไรไม่ได้ อย่างมากก็แค่เรียกพยานหรือเรียกอันนี้ไปสืบสวน แค่นั้นล่ะ นะ เห็นบ่ คันเอิ้น ถ้าสมมุติเรียกไป เรียกอันผู้ช่วยไปอย่างเงี้ย ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้เป็นใครค่ะ เออ ไม่มีการติดต่อกันค่ะ นะ ก็จบตัว <laughs> แม่นบ่ <laughs> เออ และการที่จะขอดูข้อมูลส่วนตัวในโทรศัพท์มือถือ มันจะต้องมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบตำรวจจะมาขอเบิ่งแน่ แต่สิเฮาคัดค้านได้เด้ มันเป็นความเป็นส่วนตัวของเรา นะ เออ <laughs> มันจะต้องมี มันบ่แม่นคดีที่แบบว่าจะเป็นคดีที่ใหญ่โตมโหฬาร คดีอุกฉกรรจ์ คดีอะไรที่ตำรวจจะมาใส่ใจแบบขนาดนั้นน่ะนะ เข้าใจบ่ เออ แม้กระทั่งแม้จะทุ่มทุนสร้างหรืออะไรก็ช่าง เชื่อบ่ บ่หรือมันบ่ไปใส่มาใส่ ใช่ไหม โอ้ย คือได้เนาะ ทำอย่างนี้นะ รู้ทั้งรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ ฟ้องเขาแล้วตามหาตัวเขาไม่ได้ แต่คุณก็ยังทำ นี่แสดงให้เห็นถึงว่าคุณกำลังเปิดศึกนะ คุณกำลังเปิดศึก แล้วคุณคิดเหรอว่าคนอย่างไอ้เข้น่ะ มันสิยอม